สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาพามาดู กับ เซิร์ฟสเก็ต Gille นะครับที่ผมสั่งมาครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับ ส่วนลายน้องเฟิร์นเป็นคนเรียกเองนะครับ วันนี้น้องใบเฟิร์นก็ไปโรงเรียนนะครับ เราก็จะ รอดูว่าตอนเย็นน้องเฟิร์นจะเป็นยังไงนะครับ ว่ากับ เซิร์ฟสเก็ตใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟสเก็ต Gille นะครับเป็นยี่ห้อ Gille นะครับ เราจะให้ดูงานนะครับงานของ Gille ของเรานะครับว่า เดี๋ยวเราก็แกะให้ดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาวันนี้นะครับเป็นอ่า ค่าย Gille นะครับ เป็น อ่า เซิร์ฟสเก็ตเป็น เอส เจ็ด นะครับ เป็น เอส เจ็ด เขาก็จะแถมอ่า ตัวขันที่เขาเรียกว่า skate tool มานะครับเป็น skate tool ที่เขาแถมมานะครับก็จะมีมาให้มีหกเหลี่ยมนะครับ อ่าแถมมาให้ด้วยนะครับ งาน งานของ Gille อ่า แผ่นก็ถือว่าสวยนะครับ อ่า ติดมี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 ที่ติอยู่นะครับที่ติมีอ่าตรงหัวน็อตไม่จมนะครับ หัวน็อตไม่จมลงนะครับ อ่าเวลาเรา เล่นมันจะเหมือนกับเราเหยียบโดนอะไรสักอย่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ การรวมๆก็ถือว่าดีนะครับ อ่าลายนี้ลายเป็นลายน้องเฟิร์นเรียกเองนะครับกับเซิร์ฟสเก็ตอ่า เอส เจ็ด ค่าย Gille นะครับ อ่า น็อตล้อก็ค่อนข้างลื่นนะครับ คลัตช์ก็จะเขียนว่า Gille เลยนะครับคลัตช์ของ Gille คลัตช์อ่า วี โอ หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับที่เขียนไว้นะครับ ส่วนล้อเลื่อนดีนะครับ ขนาดล้อไม่ได้เขียนบอกนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ อ่าลูกปืนค่อนข้างลื่นนะครับ อ่า กับงาน Gille นะครับก็ Gille เอส เจ็ด งานก็ค่อนข้างสวยนะครับ อ่าส่วนวันนี้ ผมเคยใช้ Gille เป็นตัวเดิมนะครับอ่า น้องเพื่อนน้องใบเฟิร์นก็อยากได้ทีนี้ขายให้เพื่อนน้องใบเฟิร์นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ากับงาน เป็นงานเซิร์ฟสเก็ต Gille เอส เจ็ด นะครับ ซึ่งตัวเดิมผมก็ อ่าได้ปรับแต่งใส่อ่าจอบี อ่าใน bushing ให้นะครับถึงจะเล่นลื่นลื่นขึ้นนะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะพาแกะดูว่า เขาใส่จอบีมาหรือเปล่านะครับข้างในทัก เดี๋ยวจะพาแกะดูถ้าเขาไม่ใส่ผมก็ จะทำการ ใส่จระบีเข้าไปข้างในเพื่อให้เป็นการหล่อลื่นนะครับแต่งานงานชิ้นนี้มาดีนะครับเพราะว่ามีมีลูกยางนะครับเห็นในหลายคลิปที่เขารีวิวมา จะเป็นของอ่ากีรี่เขาจะไม่ใส่ลูกใส่ยางกันใส่ยางรองมานะครับแต่แต่ตัวนี้ใส่มานะครับ อ่า ดูดูแล้วอ่าท้ายท้ายต่ำนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะ อ่าเสริมเสริมยางตรงนี้นะครับเพื่อให้ท้ายมันสูงขึ้นนะครับ จะทำให้การเล่นง่ายลงเฮ้ยใช่ครับง่ายง่ายลงลื่นไหลขึ้นนะครับ ส่วนข้างใน ข้างในทักเดี๋ยวผมจะพาแกะดูนะครับว่า เขา ได้ใส่จระบีมาให้เราหรือเปล่านะครับผมไม่มั่นใจนะครับ อ่าอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือจะเป็น อ่าน็อตเบอร์แปดนะครับแล้วก็ แล้วก็จะเป็นน็อตเบอร์ไอ้กุญแจเบอร์สิบเจ็ดกุญแจเบอร์แปดนะครับแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับที่เราต้องเตรียม อ่าเดี๋ยวผมไปเตรียมกุญแจก่อนนะครับเพื่อเป็นการถอดง่ายขึ้นเอ้ยไม่ใช่เบอร์แปดเบอร์สิบหรือเปล่า เป็นกุญแจเบอร์สิบน่าจะใช่เบอร์สิบครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาถอดดูนะครับว่า เขาใส่ อ่า จระบีมาให้ เหมือนที่ไอตัว ซี เอ็กซ์ เจ็ด ที่ผมใช้ตัวก่อนนะครับเป็น ซี เอ็กซ์ เจ็ด แต่ก่อน ก็ตัวนั้นเขาไม่ไม่ได้ใส่จระบีไม่ใส่สารหล่อลื่นทำให้การเล่นก็ไม่ค่อยลื่นไหลนะครับเดี๋ยวจะพาแกะดูนะครับ ว่า ข้างในเขาใส่อะไรใส่จระบีอะไรมาให้ไหม ถ้าไม่ใส่เราก็ใส่เพื่อเป็นการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะ เดี๋ยวจะพาถอดดูเลยนะครับว่าจะข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็อุปกรณ์การถอดก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็กุญแจเบอร์สิบนะครับ ที่จะคลายทักออกมาจะพาคลายทักหน้ามาดูนะครับให้ดูจะๆว่า ผมลืมวัดดูนะครับว่าทักเดี๋ยวจะวัดวัดทักให้ดูกันว่าระยะห่างของทัก กี่นิ้วกัน อ่าทักกีรี่ เอส เจ็ด ระยะห่างของทักอยู่ที่ ค่อนข้างแคบนะครับ อ่าอยู่ที่ สิบหกนิ้วครึ่งนะครับ อาจจะลองเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเล่นไม่ดี ผมจะขยับทักออกมานิดนึงนะครับแต่จะลองเล่นดูก่อนนะครับ จะใส่จระบีแล้วก็จะลองเล่นดูก่อน ถ้าไม่ work จริงๆก็จะขยับน็อตนะครับ ให้ล้อออกมาสักสิบแปด สิบเก้านะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งแคบเท่าไหร่การทรงตัวเราจะ ค่อนข้างยากนะครับ จะพาดูข้างในครับว่า มีการทำการหล่อลื่นให้ให้ให้ไหมถ้าไม่ถ้าไม่ไม่ใส่มีการใส่จระบีบนลูกปืนหรือ อ่าบูทเราก็จะใส่นะครับ เดี๋ยวจะพาใครมาดูนะครับว่า ครับผมหลังจากที่ผมทำการถอดทักออกมา ผ่ามาดูนะครับข้างใน อ่า ลูกปืนไม่มีสารหล่อลื่นนะครับ อ่าอันนี้แห้งเลยนะครับแห้งกริบเลยเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนจานข้างใน เหมือนเหมือนผมซ่อมซ่อมคอมแอร์ยังไงไม่รู้ครับอุปกรณ์คล้ายๆกันเลยครับ อันนี้ก็คือช่างแอร์จะมาโมอ่าเป็นอุปกรณ์ Geely นะครับ Geely อ่าเป็นทักอ่าเป็นอ่าเซิร์ฟสเก็ต Geely อ่าสารทำ อ่าทำให้มันหล่อลื่นไม่มีนะครับไม่มี ทีนี้เราก็จะมาทำให้มัน หล่อลื่นขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้สปริง เราก็จะมีตัวกัน กันคายครับของของสปริงเนาะตัวนี้ไม่สามารถหลุดได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ความแข็งไม่แข็งแต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ดีเราค่อยเปลี่ยนสปริงนะครับ ส่วนวันนี้เราก็เตรียมจระบีคือเป็นจระบีที่ใช้งานกับรถยนต์เลยนะครับผมจะมา ใส่ให้นะครับ จุดที่เราจะใส่ก็จะมีบน จานลูกปืนนะครับตรงนี้ แล้วก็สปริงนะครับใส่ไปเลยนะครับก็จะใส่เยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันจะเลอะนะครับเวลาเราเล่นอาจจะไปโดนรองเท้าโดนโดนอะไรเรา เดี๋ยวมันจะ ทำให้ อ่าถามว่าไม่ถอดออกมาได้ไหมได้นะครับเพราะว่าเราใส่จระบีอัดเข้าไปมันไปถึงแกนกลางข้างในแน่นอนเวลาเราเล่นไปเล่นมาครับยังไงก็เข้าไปนะครับตรงตรงนั้น ส่วนตรงตรงนี้นะครับเราก็จะใส่นะครับตรงตรงหัวจานเป็นเป็นจานลูกปืนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ใส่พอเลื่อนได้นะครับ ใส่เยอะมันจะเลอะเทอะไปเปล่าๆนะครับ ส่วนลูกปืนเรา ถุงมือไม่ผมไม่ใส่นะครับเพราะผมเป็นช่างอยู่แล้วนะครับปกติผมก็ ก็ก็เลอะอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้วันว่างๆนะครับผมก็สั่งเซิร์ฟอันใหม่มาให้กับน้องใบเฟิร์นนะครับอ่าส่วนคลิปนี้ผมก็จะขึ้น ไว้สองช่องนะครับอ่าช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องของผมเองก็คือจะเป็นช่อง เพชร Service Air นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าแปะไว้ให้ให้ข้างบนนะครับเดี๋ยวก็ถ้าใครชอบเรื่องรถ อ่าชอบโมเป็นเรื่องแอร์รถยนต์นะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรื่องโมอ่าเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งไว้ด้วยนะครับเป็นช่องเพชร Service Air นะครับข้างบนนะครับ กับช่องน้องใบเฟิร์นนะครับ ฝั่งนี้นะครับช่องน้องใบเฟิร์นถ้าใครมาดูช่องของพ่อเพชรหรือเพชรเซอร์วิสแอร์ก็ฝากช่องน้องใบเฟิร์นนะครับเป็นช่องของเด็กนะครับก็จะเป็นการไป พาน้องใบเฟิร์นพาลูกพาลูกสาวผมไปเที่ยวนะครับอ่าก็สองช่องนี้นะครับฝั่งฝั่งนี้เป็นช่องของผมฝั่งนี้ช่องน้องใบเฟิร์นครับฝากไปด้วยนะครับผม อ่า ส่วนจานลูกปืนนะครับก็ก็จะใส่นะครับจานลูกปืน ใส่นะครับ เห็นบางคลิปเขาก็จะกลัวเลอะนะครับก็จะใส่ถุงมือแต่ผมนี่ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมก็ทำงานเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา โมอุปกรณ์เซิร์ฟ อ่าตอนนี้ลูกปืนลูกปืนจานนอกนะครับเราก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ลูกปืนจานก็จะมีสองตัวนึกว่าหายไปแล้วครับเจอแล้ว ตรงน็อตของเรา ก็ใส่ได้ตรงแถวนี้ครับแต่ตรงเกลียวห้ามใส่นะครับเพราะถ้าใส่ตรงเกลียวเวลาเล่นมีโอกาสคลายได้นะครับ น็อตเป็นน็อตเบอร์สิบสี่เป็นเบอร์สิบเจ็ดแต่ว่าเป็นแต่ว่าตรงแกนเป็นเบอร์สิบสี่เป็นเกลียวยาว ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากที่จริงก็อยากได้ตัวยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะสั่งมาจากในเน็ตเอานะครับว่า ต้องการความยาวเพื่อ เพื่อให้ อ่ามันไม่กัดไม่กัดแกนตรงนี้นะครับ แต่ผมว่าไม่กัดเพราะมันหนาอยู่ไม่น่าจะเป็นไรนะครับน่าจะเพราะว่าเราขันนิ่งมันไม่น่ากัดได้ตามประสบการณ์ที่ผมทำงานรถรถยนต์มา อ่าถ้าเราขันแน่น ไม่มีโอกาสที่มันจะมาเสียดสีได้มากเท่าไหร่นะครับเล่นเป็นปีก็น่าจะไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันหนาอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็ อย่าใส่ปลายน็อตนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ใส่ไปไปนิดไปเลยครับตรงนี้ก็ใส่ไป เพื่อเป็นการไม่ให้มันเกิดเสียงนะครับส่วนรูตรงนี้ก็ต้องใส่เข้าไปนะครับเหมือนคลิปที่แล้วผมไม่ได้ใส่ตอนแรกเล่นไม่ลื่นเลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เราก็ใส่ไปนิดนึงนะครับ ตรงบูท ก็ใส่ไปนะครับตรงบูทก็อย่าใส่มากนะครับมันจะเลอะ ใส่ไปนิดนึงนะครับ ส่วนรู รูตรงแผ่นบอร์ดตามจริงผมอยากอยากเจาะมากนะครับตอนนี้อยากอยากเจาะมากแต่จะลองเล่นดูก่อนนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยผมค่อยจะเจาะอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กรบีครบทุกจุดนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนะครับเดี๋ยวก็จะใส่อีกรอบนึงครับข้างหลังตอนนี้ผมก็จะทำการประกอบคืนเข้าไปนะครับ อ่า เพื่อให้เพราะบางคนเล่นแล้วเสียงดังค่อยมาแก้แต่ตอนนี้ผมแก้เลยค่อยไปเล่นนะครับมันจะ ไม่ไม่ให้เป็นรอยง่ายนะครับ บางทีเราไปเล่นโดยที่ไม่ใส่จระบีเลย พอมีเริ่มมีเสียงดัง มีรอยบนขอบน็อตขอบอะไรแล้วเริ่มเสียงดังเราค่อยมาใส่ มันก็เกิดการสึกหรอไปมากนิดนึงแล้วครับอ่าโอเคแล้วผมก็จะมาประกอบกันครับ ครับผมตอนนี้หลังจากที่เราใส่สารหล่อลื่นเข้าไป อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับก็ เสียงไม่มีแล้วก็ ถ้าเราใส่ก่อนที่เราไปเล่น อย่างแรกเลยคือมันคือมันจะ save save พวกน็อตพวกอ่าลูกยางข้างในสปริงเราอ่า ไม่ใช่ว่าให้มันดังก่อนให้มาแก้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้ส่วนใหญ่คนที่เล่นมาก่อนจะรู้ว่ากีรี่จะเล่นไปสักพักจะมีเสียงดังแต่ถ้าเราทำแบบนี้ก่อนการสึกข้างในก็ จะลดน้อยลงนะครับ การเล่นก็จะ save อุปกรณ์ข้างในเราไม่ให้ เกิดความเสียหายนะครับ จากประสบการณ์ช่างซ่อมรถยนต์มานะครับวันนี้ก็จะมาอัปเกรด กีรี่นะครับส่วนรูน็อตตรงนี้ ที่ผมบอกว่ามันโผล่ขึ้นมาตอนนี้เราก็แค่ขัน ย้ำให้แรงๆน็อตก็จมลงไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้น็อตจมลงไปแล้ว อ่าส่วน อ่าที่ผมว่ามันมันได้แค่สิบเจ็ดนิ้ว ผมจะลองเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเล่นไม่ดีเดี๋ยวผมจะเจาะเจาะรูออกมาข้างหน้าอีกนะครับเพื่อ แล้วก็ออกไปถอยหลังไปนิดนึงนะครับเพื่อมันได้ประมาณสิบแปด สิบเก้ามานิ้วครับ ถ้าเกิดว่า มันเล่นไม่ดี อ่าสำหรับการอัปเกรดอ่า ไม่ใช่การอัปเกรดสิครับเป็นการแก้ไขมากกว่าครับ แก้ไขเพราะว่า แต่ก่อนผมก็สั่งอ่าเป็น ซี เอ็กซ์ สี่ มาเป็นคีรี่เหมือนกันครับอ่าเล่นกับน้องเฟิร์น ก็ตอนแรกก็เป็น bushing นะครับก็จะมีเสียงดังนะครับเสียงดังทีนี้อ่าพักหลังผมก็แก้ไขอ่าใส่กระบีอัดเข้าไปข้างหน้าเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองเล่นในบ้านดู soft ๆก่อนก็ได้นะครับว่าอาจจะได้ไหมเดี๋ยวคอยดูตอนเย็นน้องเฟิร์นมาจะดีใจไหมครับว่าเจอของตัวเองมาแล้วเพราะว่าของตัวเอง อ่าขายให้เพื่อนน้องใบเฟิร์นไปแล้วน้องใบเฟิร์นว่า อ่าเพื่อนน้องใบเฟิร์นว่าอยากอยากเล่นเหมือนกันก็เลยบอกว่าอ่าเอาของน้องใบเฟิร์นไปไปหาเล่นดูก่อนขายให้ถูกๆนะครับเราก็ได้สั่งตัวเป็นอ่า Geely s เจ็ด มา พ่อเล่นด้วยลูกลูกเล่นด้วยนะครับอ่าตอนนี้ช่างแอร์ก็มาเป็น อ่าเดี๋ยวผมจะลองขันทักเข้านิดนึงนะครับผมไม่ชอบอ่อน แต่ถ้าเป็นน้องเฟิร์นก็จะชอบอ่อนๆนิดนึงนะครับจะได้โยกง่าย อ่าตัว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 ปรับเนี่ยถ้า มันขึ้นอยู่กับคนนะครับ ถ้าเราเล่นแล้วคิดว่ามันมันเร็วไปเราก็ขันเข้านะครับขันทวนเข็มนาฬิกาสมมติว่าเราต้องการให้มัน อ่าไปเร็วเราก็ขันอ่า มาทางซ้ายนะครับมันก็จะอ่อนขึ้นนะครับ ส่วน รูน็อตที่ผมบอกว่ามันได้แค่ สิบเจ็ดไม่ถึงสิบเจ็ดนะครับสิบหกครึ่งนะ สิบหกครึ่ง ถ้าวัดตรงรูน็อตก็ได้ประมาณสิบหก สิบหกนิ้ว ตามจริงแล้วถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สี่ มันจะอยู่ที่ สิบเก้าเลยนะครับ อันนี้ลดลงมาถึง สองนิ้วนะครับ ถ้ามันไม่ work ยังไง เดี๋ยวผมจะเจาะ รูเพิ่มนะครับ อ่าแล้วก็ขยับหน้ามา ครึ่งนิ้ว หรือประมาณ เจ็บสุดปลายนะครับแล้วก็ขยับไปข้างหลังอีกประมาณครึ่งนิ้วให้มันได้อย่างน้อยก็สิบแปดนิ้วนะครับถ้า เล่นแล้วเพราะมันยังเล่นยากหรือไม่ work นะครับก็จะลองเล่นดู อ่าส่วนราคา ผมลืมบอกนะครับส่วนราคา อีนี่อันนี้สั่งมาจาก Shopee อ่าร้านอ่าเซิร์ฟสเก็ตไทยแลนด์นะครับเซิร์ฟสเก็ตไทยแลนด์อ่า ร้านก็ร้านนี้นะครับใน Shopee แต่ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทให้เขานะครับเพราะว่า อ่าก็คือสั่งมาจากร้านนี้เผื่อมีใครอยากจะสั่งตามก็ อ่า เข้าไปดูได้ครับเรียกดูได้ก็จะมีอ่า ซี เอ็กซ์ เจ็ด ซี เอ็กซ์ สี่ อ่า แล้วก็จะมี เอส เจ็ด ตัวนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองเข้าไปดูก็ได้ครับเผื่อจะใครอยากเล่นนะครับส่วนอันนี้ผมก็จะ อ่าลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหม แต่ผมว่ามันแคบไปอยู่นะครับสำหรับสำหรับผมตามจริงแล้วมันมันต้องขยับนิดนึงนะครับแต่ถ้ามันเล่นได้ก็จะไม่เจาะนะครับถ้ามีคลิปหน้าเจาะก็แสดงว่า ต้องเจาะนะครับมันเล่นยากเพราะว่าปกติแล้วถ้ามันแคบมันก็จะเล่นยากนะครับเพราะว่ามันจะทรงตัวยากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับก็จะเล่นในบริเวณบ้านผมให้ดูให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปเล่นข้างนอกก็ต้อง จะพาน้องเฟิร์นไปเล่นวันศุกร์นะครับคลิปก็อาจจะอาจจะเป็นวันเสาร์หน้าหรือวันศุกร์นะครับคลิปตอนเล่นบนถนนจริงแต่วันนี้ผมก็จะลองเล่นตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าว่าถ้าเล่นบนพื้นแบบนี้แล้วก็มันจะเล่นได้ไหมครับอาจจะผมเดี๋ยวผมจะพา อ่าลองเล่นดูครับ โอเคครับ สรุปก็คือเล่นพอได้นะครับ อ่า อ่า สำหรับ อ่ารูที่ค่อนข้างแคบก็เล่นยากนิดหนึ่งสำหรับอ่า บอร์ดใหม่นะครับ แล้วก็ การทรงตัวค่อนข้างยากนะครับผม อ่าถ้า ถ้าเล่นไม่ได้จริงๆนะผมก็จะ เจาะรูเพิ่มนะครับสองจุด อ่า มีข้างหน้าและข้างหลังเชื่อนไปอย่างละ อ่า เก็บนิ้วครับ ให้มันได้สิบแปดถึงสิบเก้านะครับ มันถึงจะทรงตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า สำหรับท่า snap ก็ถือว่าทำได้ดีครับ อ่า เพราะว่ามันยังเป็นบอร์ดใหม่แล้วก็พื้นมันยังเป็นพื้นค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าไปเร็วมาก อ่า หน้าหน้าค่อนข้างเร็วนะครับ เหมาะสำหรับเด็กเด็กหัดฝึกใหม่เพราะว่าไม่ได้ออกแรงเยอะก็ไปแล้วครับ อ่า เดี๋ยว รอน้องใบเฟิร์นมา เจอบอร์ดใหม่จะดีใจไหมครับคอยดูนะครับ เลิกเรียนมา ครับผมตอนนี้น้องเฟิร์นก็ กลับมาจากโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้องเฟิร์นยังไม่รู้เลยว่า ของที่น้องเฟิร์นสั่งมามาถึงนะครับ น้องเฟิร์นยังทำงานงงๆนะครับเพิ่งทำการบ้านเสร็จ ตอนนี้น้องเฟิร์นมาดูกล่องอะไรกันเนี่ย เนี่ยไอ้กล่องอะไรเนาะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนไหนน้องเฟิร์นลองดึงออกมามันเป็นกล่องอะไรดึงออกมาสิ
อะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะไหนจับออกมาดิ กล่องอะไรอ่ะ
อะไร
มันมีรูปหมาด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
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 ทำไมมาแล้ว
สเก็ตอันใหม่มาแล้วโอ้ย โว้ ไหนไหนหงายท้องขึ้นมาหน่อยดิ เป็นรูปอะไรโอ้ระวังระวัง โอ้ สวยไหมคะ สวยไหมมีรูปอะไรบ้างอ่ะ
มีลูกคน
มีรูปคน
แมว
แมว
มีอะไร
รูปอะไรเหรอ
หมา
สุนัขด็อกสุนัข
มี
ถูกใจไหมคะ
กี้
ถูกใจไหมคะ
กี้กี้นั่นกี้
โอ้มีหมากี้ด้วย โอ้ ถูกใจไหมลูกถูกใจไหม
ใช่
เย่หน่อยทำท่าเท่หน่อยลูกเย่หน่อยเย่เย่ ดีใจไหมดีใจไหมได้เซิร์ฟสเก็ตอันใหม่
ไม่ถูกฉันไม่ได้แล้ว
เราได้สุดน้องเฟิร์นก็ได้เซิร์ฟสเก็ตใหม่แล้วเอ้ย bye bye เพื่อนๆหน่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องใบเฟิร์นด้วยนะคะเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นจะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตอันนี้วันศุกร์ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเพชรพาไปเล่นที่เดิมเนาะ
โอเคค่ะ
มาเย้อ่ะ bye bye ไหมเงียบ
บ๊ายบาย
bye bye เดี๋ยวพ่อเพชรกับน้องเฟิร์นก็จะไปเล่นกันวันศุกร์นะครับคลิปอาจจะลงวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับผมสวัสดีครับผม